สวัสดีครับ EP นี้จะเป็นวิธีการแนะนำในการเติมเงินนะครับ โดยการคัดลอกที่อยู่กระเป๋านะครับของแอป AI Trading แบบสั้นๆ เพื่อที่จะโอนเงินจาก Binance Thailand นะครับ เข้ามาที่พอร์ตของเรา เราเข้าไปดูเลยนะครับ อันดับแรก ให้เรามาดูเมนูตรงนี้นะครับ หน้าพอร์ตตรงกลางนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการฝากเงินจะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือ 1. ฝากเป็น USDT โดยโอนมาจาก Exchange ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ 2 ก็คือการเติมเงินนะครับ แบบที่เราใช้บัญชีของเรานะครับ โอนเข้ามาหรือโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ผมจะแนะนำวิธีที่ 1 นะครับ ก็คือจะมีไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับคัดลอกที่อยู่เพื่อที่จะนะครับ เอาไปวางไว้ที่ Exchange Binance นะครับ ให้เราเลือกนะครับเป็นเชนนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 เชนก็คือเป็น TRX นะครับ และ BSC Chain ให้นะครับเราเลือกเป็น BSC Chain ตรงนี้ ค่าธรรมเนียมในการฝากเงินเข้านะครับ Chain BSC จะฟรีค่าธรรมให้เรากดคลิกเข้าไปเลยครับตรงนี้ เราจะเห็นเลขที่กระเป๋านะครับ เป็นอีกเลขที่หนึ่งให้เรากดคัดลอกนะครับที่อยู่ตรงนี้ได้เลย และที่สำคัญให้นะครับเพื่อนๆทุกคนสังเกตแล้วก็จดจำหรือจดบันทึกเอาไว้นะครับ เพื่อการผิดพลาด โดยที่ให้เรา Copy เลขที่กระเป๋าและให้จดจำหรือจดเอาไว้เป็นตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับ ประมาณ 3-4 ตัวหน้าและ 3-4 ตัวหลัง หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ คัดลอกที่อยู่ไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ที่ Line นะครับ Line ของเราหรือ Line ของเพื่อนๆที่เราต้องการให้เขานะครับ ฝากเงินให้เราโดยที่เราโอนเป็นเงินสดไปให้เขานะครับ ให้กดวางได้เลย หลังจากนั้นให้เราเช็คดูนะครับ เมื่อเราเช็คดูเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการนะครับ กดส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ หรือเรากดมาวางเอาไว้ในไลน์ของเราก่อน หลังจากนั้นเราค่อยทำการนะครับ เข้าไปที่แอป Binance นะครับ หรือเพื่อนเราก็จะคัดลอกที่อยู่กระเป๋าตรงนี้นะครับ เพื่อทำการโอนเงินให้กับเรา คลิปนี้ก็เป็นอันจบสั้นๆง่ายๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ